สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะอืม ค่ะ มีใครบางคนมีทนวยคนหนึ่งนะคะ ออกมานะคะเออท้าทายว่าคิดดีๆนะ เออจะไปร้องเรียนผมนะคิดดีๆนะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องมาเว่านิทานเรื่องนี้เด้ออืมนะคิดดีๆนะสำหรับใครบางคนที่จะไปร้องเรียนผมนะอืม เออถ้าผมไม่ผิดผมผมฟ้องกลับนะครับ ค่ะจะรอวันนั้นค่ะนะคะจะรอวันนั้นค่ะสองฝากถึงสองผัวเมียฝากถึงสองผัวเมียด้วยนะอืมถ้าจะร้องเรียนผมน่ะคิดดีๆนะกูคิดมัดเป็น สองปีสามปีแล้วคิดมาหลายคิดมาโดนแล้ว ไต่ตรงไทยใครควรทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างกู ทั้งคิดทั้งโอ้โหนะอืมมาหมดแล้วอืมว่า มันไม่สมควรที่จะปล่อยผ่านค่ะนะเรื่องนี้กูคิดดีถี่ถ้วนแล้วนะ เรื่องนี้นะคะ กูคิดมาเป็นปีสองปีแล้วอืมนะ กูคิดว่าเรื่องนี้มันไม่สมควรที่จะปล่อยผ่าน กูจัดมึงแน่ นะอันนี้นิทานจ้าวิสุทินมาเนี่ยนิทานนะนิทานนะกูไม่ปล่อยเรื่องนี้กูไม่ปล่อยอยู่แล้วนะแล้วเจอกันแล้วเจอกันจ้ะนะ ความผิดนะความผิดฐานที่แรงร้ายแรงที่สุดคืออะไรการเอาเอกสารหลักฐานของลูกความมาใช้นะเอาผิดนะเอาผิดกับ <coughs> ตัวลูกความเอง เพื่อที่จะให้ได้รับโทษทางอาญาเนาะในส่วนนี้นะมันเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุดในวิชาชีพกูจะบอกไว้เลยมันเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุดในวิชาชีพมันเหมือนเหมือนมึงอะประหารชีวิตวิชาชีพของมึงเอง นะมันโทษประหาร กูสิบอกให้มึงสิรอดบอนะอืมส่วนเรื่องอื่นๆมึงจะไปสาธยายมึงจะไปพูดอ่าอวดอ้างสรรพคุณอะไรนะมันเล็กน้อยไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่ใช้เอกสารของลูกความเนี่ย มึง กูบอกไว้เลยบอรอด อืมนะส่วนอื่นกูก็จะแซมเข้าไปหมดนั่นแหละนะกูจะเอาเอายัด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 เข้าหมดเลยใน <coughs> ในไลฟ์สดใน คลิปวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างกรรมสร้างเวรกับพวกกูไว้อะ กูยัดเข้าไปหมดอืมอืม นะ ไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาพูดบอกในเชิงข่มขู่หรอกนะว่าสองผัวเมียคิดดีๆกูคิดทีทั่วแล้วอืมว่าคนอย่างมึงน่ะไม่น่าปล่อยไว้หรอกนะอืมคิดมานานใช่ค่ะคิดมานานนะแล้วก็ได้ดำเนินการด้วยพี่พีเจ เรารวบรวมเอกสารทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะทำให้มันเกิดความรัดกุมมากที่สุด พี่มาเรียมสวัสดีค่ะอืมเกิดความรัดกุมเกิดความที่แบบว่าเอาแบบ จังๆอะนะอืม ไม่ใช่ว่าไปร้องแล้ว มึงดิ้นได้อย่างเงี้ยกูไม่เอา นะ เออในสิ่งที่ในการกระทำนะในการกระทำของมึงนะ <coughs> ถ้าสมมุติว่า กูจะทำอะไรใครสักคนน่ะ นะถ้าพวกกูสองผัวเมียน่ะจะทำอะไรใครสักคนกูเอาแบบดิ้นไม่ได้แล้วก็เรื่องจะไม่ย้อนกลับหากู มึงจำคำพูดกูด้วย เออและที่มึงบอกว่ามึงจะมึงจะฟ้องกลับมึงจะฟ้องกลับนะมึงทำได้สักกี่เรื่องไหมเออมึงทำได้สักกี่เรื่องไหมที่เกิดขึ้นจากพวกกูอ่ะ อืม นะ เออ ไม่ต้องมาอืม อ๋อมีคนแอบไปประกันตัวให้นางใช่ไหมพี่แอปเปิ้ล คอยว่าแล้วอืมประกันตัวแล้วแสนห้าหมื่นนิทานจ้าว้าวนะนิทานมาใหม่ ค่ะนิทานมาใหม่นะคะ บอกเลยกูของแท้ พี่ดวงเดือนนะอืม ว้าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ว้าใช่ไหมหนึ่งเออเรื่องนี้ขอบคุณค่ะคุณอัญชนานะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทวาสดิบอกมีคนไปประกันตัวแล้วบอกเอ้าใส่ว่ายังไม่แบบยังไม่ไปวันนี้อ่ะนะโว้ซับขาหลอกได้นี่เป็นบ่อืมเออยังมีคนเอาเงินอ่ะโอ้ยแต่ก็ยังว่าบุญมันก็ยังอยู่อยู่เนาะบุญก็ยังมีอยู่เนาะอืมใครมาช่วยประกันอืมใจปั๊มแท้จังว่าใส่หลักทรัพย์หรือว่าใส่เงินสด <coughs> นะใช้หลักทรัพย์หรือใช้เงินสดประกันน่ะอืม อย่าอย่ารับอย่ารับสารภาพนะอย่าไปรับสารภาพนะ สู้เลยค่ะอืมอืมสู้ไปเลยจ้าอันนี้เงินประกันมีคนจ่ายเห็นแล้วเข้าแววมานะจากนิทานเนาะนิทานอ่า แห่งโนนหีหมอง <laughs> นิทานแห่งโนนโนนหีหมองข่าวแววมามี เอฟ ซี นะคะเข้ามารายงานสถานการณ์แล้วว่าตอนนี้มีคนมีการที่อ่ามีคนมาจ่ายค่าประกันตัวให้แล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะนี่นะอืม จริงหรือเปล่าไม่รู้เออได้ประกันตัวหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเชียวนะมาสันเดเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้นี่นะอืมอย่าพึ่งคิดว่ามันจบนะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทคือเงินประกันตัวนะคะและอีกทีนี้อีกทีนี้ก็จะมีในเรื่องของอ่าค่าเสียหายที่ที่กระทำต่อทรัพยากรอีกนะเตรียมเงินไปอีกเด้อเตรียมเงินไปอีกเด้อค่าปรับอีกเด้อนะสำหรับคนที่สนับสนุนอยู่นะอืม ประกันตัวต่างหากค่าปรับต่างหากค่าเสียหายต่างหากหาไว้อีกค่ะหาไว้อีกนะเอามีคนจ่ายให้จริงเหรอ นึกว่าจะเอาเงินของตัวเองจ่ายไม่เนาะกูฟังไม่หันละอืมกูฟังไว้นั่นแหละมีคนจ่ายให้กูอยู่ใช่ไหม นิทาน <laughs> เงินสดสดสู้ๆนะคนไงโนนอ่าโนนหีหมอง <laughs> โนนหีหอม <laughs> นะ อืมว้ายมีคนจ่ายให้อยู่กูสิจกเงินเจ้าของเห็นอย่างจ้าอืม กูฟังไม่หันละจ้าเออ เสียเงินโดยใช่เหตุค่ะนะคะอ่าอย่าให้ได้ยินเด้อว่ารับสารภาพเด้อนะ อืมอ่าเสียดายแทนใช่ไหมโอ้เขาว่าเสียดายค่ะ จนกว่า จนกว่าอะไร นะ เออ จนกว่า <laughs> ลูกค้ากันหลายหลายจนกว่าอะไร จนกว่าจะได้ จนกว่าจะได้รับการตอบแทนจากนางถึงจะรู้สึก นะ มีหลายหลายคนที่ได้รับการตอบแทนอย่างสาสมจากการที่ช่วยเหลือแบบนี้แหละ อืม สักวันหนึ่งนะ สักวันหนึ่งคุณจะได้รับการตอบแทนจากจากนางน่ะ อืม อย่างสาสมเลยนะ คนที่ช่วยนะเออ นะ อันนี้ไม่ได้บอกเอาเด้เพราะว่าเกิดขึ้นมาแล้วหลายคนนะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วหลายคน มีแต่ความหวังดีปรารถนาดีมีแต่ความช่วยเหลือ สุดท้ายยังไง ถืกด่าเออ สาสมอีหลีใช่พี่เพียงฟ้าถืกด่าถืก ถือให้คนมาลุม ถูกประนามจังสั้นจังซี่ อืม ไม่ได้เห็นคุณค่าค่ะ เดี๋ยวจะเจอเอง อันนี้บอกได้เลย อืม เออ อย่ารับสารภาพนะเออแมน เนาะคุณแกนปะ อืม นึกถึงเจ๊อ้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทเลย ให้เอง ไม่ได้ขอ เออ เสนอตัวมาเองนะคะ อืม ไม่ได้ขอเลยค่ะ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มาเองค่ะ อืม อืม บ้านผีสิง <laughs> กะมาบ้านนี้ <laughs> ค่ะ เออ